Club Friday Show.
ผลการเรียนผมย่ำแย่แต่เล็กแต่น้อยครับคือรู้ตัวว่าเราเป็นคนแบบสมาธิสั้นตอนเด็กๆกว่าจะอ่านกอไก่ขอไข่ได้นี่ยากมาก
อ๋อ ค่ะ
เคยโดนพ่อตีเพราะเขียนคำว่า หอหีบวอแหวนไม้หันอากาศงองูอ่านว่าอะไรผมอ่านว่าหวัน มันอ่านว่าหวังนี่พ่อตีอะไรไม่อ่านว่าหวันน่ะ ก็อีชื่อหวัน ก็ผมอ่านไม่ออกครับผมก็เรียกว่าหอหีบวอแหวนก็ไม่รู้ว่านอนหนูงองูออกเสียงยังไงผมก็มั่วไปเรื่อย
เออ
จบเรียนเตรียมอุดมจบมาได้ 2.0 ตั้งแต่เตรียมอุดมครับเตรียมอุดมเขาก็จะมีสายวิทย์ใช่ไหมฮะนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นศิลป์ก็จะมีศิลป์คำนวณศิลป์ฝรั่งเศสและศิลป์เยอรมันเขาบอกว่าไล่กันลงมาตามลำดับแล้วเยอรมันมี2ห้องผมอยู่ห้อง2ก็จะมีคิงกับควีนจริงๆมันคือคิงกับบ๊วยแหละฮะแล้วผมก็เป็นตัวที่ต่ำที่สุดในนั้นก็เลยคิดว่าโอ้เรา
ตั้งแต่เตรียมอุดมเชียวนะ เออ ค่ะ
โอ้โห
คงต่ำสุดในนั้นแหละครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเรียน ABAC ก็กว่าจะจบก็6 ปีครึ่งนะฮะแล้วก็วิชาอ่อนสุด
เรียนนาน
ก็คอมพิวเตอร์แหละครับที่เท่าไหร่ก็แค่กดสตาร์ทแล้วมันตัวไอ้ตัวหนังสือวิ่งเหงื่อแตกแล้วว่าต้องไปไงต่อต้องกดอะไรต่อ
ค่ะ เออ ตัดภาพกลับมาที่น้องตู่ค่ะเป็นไงคะการเรียนของน้อง
เกียรตินิยมธรรมศาสตร์ค่ะ
ดูหงอยไป
ช่างแตกต่างช่างแตกต่าง
ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าความแตกต่างที่ลงตัวไงฮะ
จริง
แล้ว กิจกรรมใดๆที่บ้านให้ไปร่วมกิจกรรมไหมคะเที่ยว
อืม
ต่างจังหวัด
ไม่เคยไปรับน้องเลยค่ะไม่เคยแบบทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าแบบเราไม่มี moment นั้นเลยแต่แบบช่วงนั้นน่ะไม่เข้าใจว่าทำไมที่บ้านไม่ให้ไปอะไรเงี้ยแต่พอโตมาแล้วไม่เห็นข่าวนู่นนี่นั่นเลย
อืมอืมอืม
บางทีเรารู้สึกว่าแบบเขาอะไว้ใจเรานะแต่เขาอาจจะไม่ไว้ใจ
อืมสิ่งรอบข้าง
สิ่งแวดล้อม
สิ่งรอบข้าง
ค่ะ
สังคม
มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะกลับบ้านตรงเวลา2 ทุ่มนอน
สองทุ่มนอน
เฮ้ยจริงเหรอที่พี่พูดเล่น
จริงค่ะเป็นคนเมื่อก่อนเป็นคนนอนเร็วมาก
เหรอ 2 ทุ่มนอนแล้วเหรอ
สองทุ่มนอน
หลอดเขา2 ทุ่มนอนผมฉีดน้ำหอมเตรียมออกไปข้างนอก
<laughs>
โลกมันช่างกลับกันเหลือเกิน
ไปบ้านเพื่อนไหมคะคุณพ่อคุณแม่ให้ไปนอนค้างบ้านเพื่อนไหม
ไม่ได้เลยค่ะ ไม่เคยค้างบ้านเพื่อน
ในช่วงวัยเรียนมีแฟนบ้างไหมอยู่ในกรอบขนาดนี้
จริงๆก็มีแฟนค่ะมีแฟนมาตลอดเคยเป็นโสดนานที่สุดอยู่2
ค่ะ
อาทิตย์อะค่ะ
อื
นั่นคือนานที่สุดละไม่งั้นเราก็จะมีแฟนมาตลอดเลย
ม ค่ะแต่คบทีละคน
แต่คบทีละคนค่ะแต่ตู่เป็นคนแบบ
ค่ะไม่เหมือนทางนั้น
ไม่ค่ะแต่ของเขาอะเขาคบซ้อนใช่ไหมแต่ของตู่จะเป็นอีกแบบคือสมมติคบกับคนนี้อยู่อะปุ๊บแล้วพอมีสมมติมีอีกคนเข้ามาปุ๊บอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราชอบคนนี้แล้วอะตู่จะบอกเลิกอีกคนนึงเลย
ค่ะ
นี่ก็โหดเหมือนกันนะครับ
อืม
ตู่ก็จะแบบ
คุณก็โหดนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ
เลิกแล้วว่าไม่โอเคแล้วเราก็ไปคือแต่เราจะไม่คบซ้อนนะคะเพราะว่าสลับไม่เป็นแล้วเรารู้สึกมันเครียด
อืม
ก็จะเลือกเบอกอีกคนนึงเลยว่าเลิกนะเลิกเอาไปเลย
อยู่ในแวดวงของครอบครัวทำงานแบบนี้มีแบบดารามีคนในวงการอะไรเงี้ยค่ะที่มีโอกาสเข้ามาจีบมาชอบ
คือก่อนที่เขาจะจีบอะค่ะไม่มีดารามาจีบเลย
ค่ะ
แต่พอที่มีข่าวหลุดไปว่าเขาจีบอะ มีดารามาจีบเยอะ เยอะเยอะเยอะมากมากมาก
เพียบเลยครับ
วินปลดล็อกนะคะเนี่ย
ผมปลดล็อกครับแล้วผมปลดคือปลดล็อกเพื่อนตัวเองนี่แหละครับมากันเต็มเลยแบบ
เพื่อนเขาก็มาจีบเพื่อนที่เป็นดาราใช่
ผมเลยบอกนี่ใช่เพื่อนจริงป่ะวะเนี่ยมากันเต็มเลยอะอะไรเงี้ย
เพื่อนที่ รุ่นพี่เขาที่เป็นดาราเล่นเรื่องเดียวกันก็มาจีบ
ฮะ
ก่อนหน้านั้นอาจจะ
เรา
ใช่
มีคนไม่กล้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เขามองอยู่แต่เขา
อาจจะ
เขามองอยู่ผมแค่ไปเหมือนที่พี่พูดเลยคือผมไปปลดล็อกเขาจริงๆ
อาจจะรู้สึกไม่กล้า
แล้วในตอนนั้นเนี่ยเรารู้ได้ไงว่าใครมาจีบคุณตู่บอกเหรอหรือว่า
ตู่เขาก็บอกครับ
อืม
คือเราก็คุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วตู่บอกแล้วตู่เป็นคนแบบ สลับอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นค่ะ
อืม
แล้วพอมีเพื่อนเขาส่งข้อความเพื่อนเขาส่งข้อความมาว่าหลับหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วตู่ก็เลยแบบตู่ก็อยู่กับเขาพอดีตู่ก็เลยส่งให้เขาดูว่าเอาเพื่อนเธอถามฉันนะว่าฉันหลับหรือยัง
ค่ะ อ
<laughs> อะไรอืย่างเงี้ยเพราะตู่
ม
ก็พิมพ์ไปยังไม่หลับ
สลับไม่เป็นอะ
อยู่กับ
<laughs> คู่แข่งเยอะทำยังไงอ่ะเวลาเจอคู่แข่งเยอะ
แบบว่า ผมก็บอกเขาเสมอว่าสิทธิ์ในการเลือกอยู่ที่เขาผมเลือกที่จะเข้ามาเองเขาเป็นคนเลือกทุกคนก็เข้าให้เขาเลือกหมดถ้าเขาเลือกผมผมโชคดีถ้าเขาเลือกคนอื่นผมก็ยินดีด้วยเพราะว่าผมบอกแล้วเขาเป็นใครผมเป็นใครไงฮะใช่ผมมานั่งหึงหวงมันไม่ใช่ผมเราต้องเจียมตัวเขาเป็นใครเราเป็นใครผมย้ำคำนี้กับตัวเองเสมอ
ๆค่ะ อืม
แต่มันก็มีช่วงลองคุยนะคะตอนนั้นคุยอยู่5คน
ตลอดมา ใช่
อืม
แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยอะ
ทำไมดีจังวะ
เพราะเราต้องแบ่ง
<laughs> เพิ่งรู้อีกแล้ว
5 คน
เพราะเราต้องแบ่งเวลาว่าคุยกับคนนี้ตั้งแต่3 ทุ่มถึง4 ทุ่มคุยกันแล้วกว่าเราจะได้นอนกันคุยครบทุกคนเพราะทุกคนจะบอกว่า แล้วตู่ไม่ปิดด้วยนะคะว่าตู่คุยกับหลายคนเพราะว่าปิดไม่เป็นแล้วทุกคนก็จะแบบว่าคุยกับคนนั้นเสร็จแล้วโทรมาแล้วกันแล้วก็ใช่ค่ะแล้วกว่าเราจะคุยจนครบแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันเหนื่อยขนาดนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ โอ้
พอ5คนใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าบอกกับอีก4คนเลยว่าแบบเนี่ยเราตัดสินใจคุยกับคนนี้แล้วแหละ
อืม
แต่มันมีเหมือนกันว่าตอนที่เราคบกันแรกๆตอนนั้นเนี่ย น้องตู่เองเป็นคนที่เข้าไป search หาเลยค่ะเพราะเราอยากรู้ว่าประวัติชีวิตของเธอคนนั้นเป็นยังไงถึงขั้นอ่านแล้วนอย
โหอ่านแล้วจิตตกมากจริงๆด้วยรูปประกอบด้วยนะคะพี่อ้อย
ทำไมอะคะมีอะไรน่ากลัวขนาดนั้น รูปประกอบด้วย
มีภาพประกอบด้วย
รูปแน่นใช่
เดี๋ยวนะเรา search ก่อนที่เขาจะเล่าทุกอย่างให้ฟังหรือเขาเล่าให้ฟังเราถึงไป search
เล่าแล้วค่ะเราถึงไป search
ขนาดเล่าแล้วนะ
ใช่เพราะว่าอยากจะไปดูว่ามัน มีข่าวอะไรบ้างอยากรู้ว่าข่าวที่คนอื่นเขาเขียนคือเล่าฟังจากเขาแล้วอะไรเงี้ยแล้วฟังจากคนที่โทรมาก็ไป
ค่ะ
search ดูอะไรเงี้ยค่ะจนพออ่านสักพักหนึ่งอะเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจิตตกนอยแล้วก็เริ่มถามคำถามเขาซ้ำๆว่าอันนี้จริงปะอันนั้นหรอตอนนี้เธอคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ภาพประกอบคือภาพอะไรอะคะ
โอ้ก็ภาพโอบ ไล
ก็ตามแบบกับผู้หญิงภาพอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
แต่อย่างที่เขาก็อธิบายเหมือนกับว่าอย่างนางแบบที่เป็นฝรั่งบางทีเขาก็ทักทายกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
สมัยก่อน ทุกคำถามมีคำตอบครับ
โอเคค่ะดีใจดีใจที่ได้ฟังคำตอบนั้น
เดี๋ยวนี้นะคะเวลาสมมติถ่ายรูปกับผู้หญิงปุ๊บมือล้วงกระเป๋าหรือไม่ก็ไขว้หลังนี้เลย เดี๋ยวนี้
หรือไม่ถ้าเกิด
อัตโนมัติ
กับแฟนคลับทุกคนก็แบบขออนุญาตนะครับก็ค่อยขอก็ค่อยแตะว่าเป็นแบบนี้ก็จะแบบ
อะไรอย่างนี้
ค่ะ
บอกเขาก่อนคือเราจะแบบไม่เหมือนเดิมแล้วมือไม้สงบเสงี่ยม
คือตู่พยายามบอกเขาว่าสิ่งที่เขาทำจะกระทบกับเราเสมออย่างเช่นว่าแบบสมมติว่าอย่างไปไหนด้วยกันแล้วเขาไปเจอผู้หญิงแล้วเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าโหนี่ขนาดแฟนเธออยู่อ่ะเธอยังทำอย่างนี้เลย
แต่ว่าไม่ได้ค่ะตอนที่เราทำเรารู้สึกว่าเราสบายใจเราบริสุทธิ์ใจแต่เราไม่รู้ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเขาคิดอะไรเนาะ
ครับ ใช่ครับจริงๆครับจริงๆจริงๆ
อืม
นะเพราะว่าจริงๆ
จริงๆ
ค่ะ
เรื่องระยะปลอดภัยหรือระยะมารยาทของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีมารยาทด้วยนะแต่เรา มันไม่รู้อ่ะ
ครับครับ
เราไม่คิดอีกฝ่ายอาจจะคิดเพราะฉะนั้นบางทีปลอดภัย
ครับ
ใช่
ไว้ก่อนเว้นระยะปลอดภัยไว้สบายใจที่สุด
แต่มันก็ดูเป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่งเพราะว่า
อืม
ใช่ใช่
อืม
คือยิ่งแบบว่าโอ้เป็นเป้าสายตาอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
คบกับคนนี้เหรอยังไงดีแต่ภาพออกมาที่กอดคอกันเต็มไปหมดมันก็อาจจะทำให้มันมี
อืม
ใช่
ผลกระทบได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เลยสงบเสงี่ยม
ยังมีเรื่องของความต่างอีกแบบคือเรื่องของความมีระเบียบ
โห
เดี๋ยวอะไรขนาดนั้นคะวิน
โอ้โหเขาสุดจริงๆครับสุดซอยไม่คอยใครจริงๆฮะ
ค่ะ
คือบางทีเวลาไปบ้านเขาเนี่ยผมแค่ล้างหน้าแล้วผู้ชายบางทีแล้วก็วักน้ำแดงตามสไตล์เราอะน้ำกระเด็นตรงขอบเนี่ยเขาจะเดินมาแล้ว
ค่ะ
ดูฉันล้างนะ <laughs> ไม่มีสักหยดก็นั่นมันเธอบอกว่าไม่ใช่ฉันแล้วบอกว่าตู่เขาอ่านหนังสือหน่อยได้ไหมก็หยิบมาอ่านอ่านอ่านพอวางปุ๊บ ไม่เข้าที่ก็วางที่เดิมป่ะขอบไม่ตรง
ไม่แต่ต้องแบบเรียงวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันแบบ
ค่ะ
เขาเป๊ะทุกอย่างเขาเป๊ะขนาดเก้าอี้ครับไอ้โต๊ะวางอยู่บนพรมอะครับผมขยับโต๊ะนี้เพราะผมตัวใหญ่ลงไปนั่งไม่ได้ก็นั่งพื้นพรมแล้วเป็นโต๊ะเตี้ยๆอย่างผมลงไปนั่งขานขยับจากรูมันอะนางเดินมาชี้มันไม่เข้าที่นะผมบอก
ค่ะ
เอาอย่างนั้นขนาดนี้เลยเหรอเขาจะเป็นแบบเบอร์นี้เลยครับ
ไม่คือ เพราะว่า พอโต๊ะมันหนักใช่ป่ะคะพรมมันเป็นรอยไปแล้วมันก็จะได้ไม่เป็นรอยหลายๆที่ก็เลื่อนให้มันมา ลอยที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่นี้เองทำไมไม่เข้าใจ
อ่านภูวนาถอะรู้
ถูกพี่ครับ
พี่ถามว่าอ่านดูสิ
อันจะรู้ดีมากเลยค่ะ
โอ้โห ผมไม่เข้าใจเลย
เสื้อผ้า อย่างนี้ต้องเรียง
เรียงค่ะ
เรียงครับจริงครับเรียง
สี
เรียงสีเรียงทุกอย่าง
สีครับ ทุกอย่างถุงต้องพับเก็บไอ้เราก็เป็นผู้ชายก็ขยำถุงดิขยำมันก็เปลืองเนื้อที่ต้องพับพับพับคือทุกอย่างก็จะแบบ
อ่ะถุง คือถุงแล้วเรารีไซเคิลเราก็จะพับแบบแล้วก็เป็นพับมันเป็นสามเหลี่ยมเคยไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็จะประหยัดเนื้อที่เก็บเป็นระเบียบ
ทุกคนเขาไปยักหน้ากันหมดเข้าใจป่ะอ๋อ
ครับ ทุกวันนี้ผมพูดตรงๆในรายการที่แรกเลยนะครับผมไปบ้านเขาที่ไรผมต้องนั่งฉี่นะครับ
มาวิน
ผมพูดให้เลยครับจริงๆคือแบบ
ค่ะ
มาวิน
นั่งผู้ชายนั่งแรกๆก็ไม่ค่อยเป็น
พี่ก็นั่งฉี่
นี่ไง
เห็นไหม เห็นไหมมันไม่มัน
แรกๆ
ถ้าไม่มีโถสำหรับปัสสาวะ
ปกติ
ผู้ชาย
ใช่ครับตอนนี้ผมก็ชินการนั่ง
ในบ้านนะในบ้าน
เห็น
ตอนนี้
นะแต่ถ้าออกไปข้างนอกไม่
ป่ะ
บางทีไปข้างนอกผมยังเข้าห้องน้ำนั่งฉี่เลยครับ
นะ
เลเวอร์แล้ว
ติดนิสัยฮะติดนิสัย
อ๋อติดนิสัยเวลาแบบที่บ้าน
ไม่มันจะมีปัญหาเรื่องแบบยกฝาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปัญหาโลกแตกครับว่า
ค่ะ
ทำไมยกฝาขึ้นแล้วไม่เอาฝาลงถามว่าแล้วทำไมเธอเอาลงเธอไม่เอาขึ้นให้ฉันบ้างอะแล้วเขาไม่ต่อยเธอก็ถามว่ากลับก็เลยกลายปัญหาโลกแตกก็แก้เราก็นั่งแล้วกันจบดีฮะไม่ทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง ค่ะ ทุกอย่างมันผ่านมาจนกระทั่ง ระยะเวลาทำให้เรารู้แล้วเราว่าเฮ้ยในที่สุดแล้วว่าเราคือคนที่ลงตัวที่สุดแล้วต่อให้มันมีความต่างแบบไหนก็ตามที
ครับ ฮะ
จนกระทั่งตอนนี้มาวินได้มาเจอทางที่เป็นทางสว่างของตัวเองมากๆที่ตัวเองชอบที่สุดและนี่คือสิ่งที่เรายึดได้เป็นอาชีพ
ใช่ครับ
นี่ก็คือการทำ
เลย
การกินเนี่ยฮะทำเป็นบล็อกเกอร์สายกินนี่แหละครับรู้สึกว่าโชคดีมากวันนี้ได้ทำในสิ่งที่รักและฝันมาตลอดชีวิตครับ
ค่ะ มันเจอโดยบังเอิญหรือว่า
มันมาจากไหน
มันมายังไงอะ
คือ มันมีความบังเอิญครับบังเอิ
บังเอิญแหละบังเอิญ
ญว่าวันที่มา
อันนั้นเราไปเดินสำเพ็งเยาวราชอะไรเนี่ยนะคะแล้วพอแบบจะกลับแล้วก็หิวน้ำก็เลยซื้อน้ำรถเข็น
สำเพ็งเยาวราชฮะ
ค่ะ
แล้วน้ำรถเข็นมันก็จะมีแก้วเล็กแก้วใหญ่ แล้ววินเขาสั่งแก้วใหญ่เดี๋ยวสั่งแก้วเล็กเพราะว่าเรากินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอแล้วตู่ก็ยืนดูเขาชงขณะที่วินก็เดินไปดูของเล่นอะไรของเขาหนูก็ยืนดูเขาชงเขาก็ใช้แก้วใสๆอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แก้วประมาณอย่างเงี้ย
แก้วกาแฟโกไว้ชงอะ
อืม
ใช่แก้วชงกาแฟเขาก็ชงน้ำแดงให้เราเสร็จปุ๊บเขาก็เทลงแก้วเล็กแล้วเขาใช้แก้วเดิมเนี่ยค่ะ
แก้ว
อืม
ชง
ค่ะ
แล้วก็เทลงในแก้วของ
ลงไอ้
แก้ว
วิน
แก้วน้ำแข็งแก้วใหญ่
แปลว่าแก้วใหญ่แก้วเล็กชงเท่ากัน
เท่ากันครับแต่20กับ30คือซื้อ
ใช่
ต่างแค่น้ำแข็ง
น้ำแข็งแพงขึ้น10 บาท
แล้วทีนี้ตู่ก็เลยแบบแต่ก็ยืนดูยังงงๆนะคะแล้วก็รับน้ำมาแล้วก็มายื่นให้เขาแล้วก็บอกว่าวินเขาใช้แก้วเดียวกันน่ะ
อืม
มันต่างกันตั้ง10 บาทนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าพนักงานอย่างพนักงานออฟฟิศตัวค่ะเวลาตอนกลางวันทุกคนก็จะหิ้วไอ้เนี่ยไอ้แก้วใหญ่เนี่ยแบบขึ้นมากันทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าวินเราต้องถ่ายคลิปทุกคนต้องรู้โลกต้องรู้เรื่องนี้
ค่ะ
อันนี้ตู่บอกไม่ได้แล้วโอกาสมาแล้วเธอต้องทำไม่ลองไม่รู้
คือถ่ายเลยถ่ายเดี๋ยวนี้คือถ่ายในรถเลยนะคะคลิปนั้นอะคือ
ก็เลยทำมา
ค่ะ
ถ่ายในรถแล้วก็อธิบาย
แล้วหยิบแก้วโชว์เลยว่าเป็นแบบนี้
แล้วพอแจ็คพอตที่ว่าพอลงคลิปนั้นไปอะค่ะคนวิวคลิปนั้นอะเป็นแสนแล้วก็คอมเมนต์เยอะมากแล้วคนก็แท็กให้เพื่อนว่าแบบเอ้ยแกจริงนะนี่แล้วคอมเมนต์เยอะมากเลยก็เฮ้ยมันได้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มทำ
ครับ เริ่มทำมาเรื่อยๆพอผมลงคลิปนี้ไปเสร็จ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อีกประมาณ20คลิปหลังต่อมาไม่มีคนดูผมเลยเพราะผมยังหาตัวเองไม่เจอว่าเราจะไปทิศทางไหนผมมองว่าตอนนี้มีเบอร์1คนนี้เบอร์2คนนี้แล้วผมจะต่างจากเขายังไงรู้อัลกอริทึมนี้ดีแต่ว่าเรายังเอาตัวเองเข้าไปลงไม่ได้มันเลยไม่เจอคลิกว่าเราต้องเป็น
ค่ะ
ไม่เจอสไตล์
แบบนี้ไม่เจอสไตล์พยายามเอาอาหาร2อย่างมาเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้สุดท้ายปุ๊บ กินให้อร่อยกินให้เป็นเราเอาแต่สิ่งที่ชอบให้คนดูว่าเราชอบแบบนี้เรากินรสชาตินี้ อยากกินแบบเราตามไปกินที่นี่จะได้รสชาติแบบที่เรากินความรู้สึกออกทางหน้าเห็นว่า feel ประมาณนี้เปรี้ยวคือเปรี้ยวเผ็ดคือสะใจจะรสจัดคือแบบมันมากอะไรเงี้ย
เขาอาจจะเป็นคนกินเผ็ดเกินคนปกติอะไรอย่างเงี้ย
คนก็ดูแล้วก็
ใช่ใช่
แล้วก็จะกินแบบ กินเร็วกินคำใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
กินมัน ปากกว้างครับปากกว้าง
เห็น
ปาก
อืม
เห็นพริกแต่ละทีแล้วแบบ
กว้าง
พริกอ่ะ
ชอบมากครับทุกวันนี้กินพริกขี้หนูไม่เผ็ดนะฮะจริง
ค่ะ
เขาเป็นคนกินแล้ว
มันเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆ
ไม่ค่อยเผ็ด
ผมบี้พริกกินทุกวันเพราะว่ามันทำให้เรากินข้าวแล้วอิ่มอิ่มแล้วก็กินข้าวได้
ค่ะ
อร่อยขึ้น
เยอะขึ้น
ค่ะ
จังเลยอะไรเงี้ย
แล้วเวลาถ่ายเราถ่ายมือถือเลยเหรอ
มือถือครับ
ใส่มือถือค่ะ
แล้วก็คือไป
มือถือ
เห็นบอกว่าตู่เป็น
ด้วยกัน
สองคน
ไปด้วยกันครับ
ตากล้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออเพิ่งรู้เนี่ย
ไปกันสองคน
มือถือ
ไปกันสองคนค่ะแล้วก็เหมือน
เคย มีคนถามว่าเขาอยากเลี้ยงดูอยากดูแลรู้ว่าผมจะไปทีมงาน10คนหรือเท่าไหร่ครับอ๋อ2คนค่ะ ตู่บอก2คนเขาตกใจจริงเหรอครับพอไปถึงจริงปุ๊บมันมา2คนจริงด้วยว่ะ
เขานึกว่าเราพูดเล่นว่าสองคนค่ะแต่พอไปถึงแล้วเขามีสองคนจริงๆมีสองคนเนี่ยค่ะ
2 คนจริงๆ
แล้วทำงานด้วยกันมีทะเลาะกันบ้างไหมครับ
โอ้โห
วิ่งเขาจะเป็นแบบ สมมติว่าเขางอนะคะเขาจะถามทำไมไม่หายทีนี่ง้อเหรออย่างที่บ้านจะมียามนะคะรู้แล้วว่าเดี๋ยว <laughs> เขาจะมาแต่บอกสั่งยามเลยมันต้องเปิดประตูมันต้องให้เข้ามาให้มันอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
เวลาโมโหใครโมโหร้ายกว่ากัน
ไม่ใช่ผม
แล้วแต่เรื่อง
ได้แกได้คำตอบเลยอะ
แล้วเป็นคำตอบที่ดูหมอบมากเลยนะไม่ใช่ผม
ชิโผม
ก็คือรัก